ไปดูกีฬาบ็อกเซียกันบ้างนะครับ สิบหก ชาติก็ร่วมชิงชัยในรายการบ็อกเซียชิงแชมป์เอเชียเก็บคะแนนสะสมเพื่อไปแข่งเอเชียนเกมและพาราลิมปิกเกมส์ต่อไปครับพลตรีโอสถภาวิไลประธานสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียนเป็นประธานในงานแถลงข่าวการแข่งขันบ็อกเซียชิงแชมป์เอเชียครับรายการพัทยา สองพันยี่สิบห้า World Boxia World Boxia Asia and Oceania Regional Championship นะครับแข่งที่โรงแรม Royal Cliff Beach พัทยา สิบเก้าถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม และถือว่าเป็นรายการสำคัญเลยนะรายการนี้เพราะว่าจะเก็บคะแนน World Ranking ทำอันดับ Qualify ไปแข่งขันเอเชียนพาราเกมที่นางโงย่าญี่ปุ่นปีหน้าและพาราลิมปิกเกม แอล เอ สองพันยี่สิบแปด ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา รายการนี้มีนักกีฬาจากทั่วเอเชียและโอเชียเนียตอบรับ สองร้อยสี่สิบ คนจาก สิบหก ประเทศ ออสเตรเลีย จีน ไต้หวัน ฮ่องกง อินเดีย อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น คาซัคสถาน มาเลเซีย มองโกเลีย ซาอุดิอาระเบีย สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ยู เอ อี อุซเบกิสถาน และไทยเจ้าภาพครับ
ก็เป็นโอกาสดีที่ทำให้เราเนี่ย แสดงออกซึ่งวัฒนธรรมของการเป็นเจ้าภาพกีฬา ซึ่งเราก็ ทำให้เห็นทุกครั้งแล้วว่า เราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ เมื่อเราตั้งใจที่จะทำแล้วนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เราเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ย ส่วนต่อไปก็คือเรื่องของผลงานของนักกีฬา เราเองก็คาดหวังว่านักกีฬาจะสร้างผลงาน ในบ้านเกิดของตัวเองได้ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จไปต่อในรายการที่สำคัญก็คือชิงแชมป์โลกและก็พาราลิมปิกที่ ยู เอส เอ นะครับ
บ็อกเซียของไทยเราเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบ คนด้วยกันค่ะ ตอนนี้เก็บตัวฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นอยู่ที่ Boxia Training Center นะคะจำนวน สี่ คลาสด้วยกัน มีคลาส บี ซี หนึ่ง ชาย วิษณุหวดประดิษฐ์ บี ซี หนึ่ง หญิง สุบินทิพมณี คลาส บี ซี สอง ชาย วรวุฒิแสงอัมพากับภาคภูมิ ลินชุม นอกจากนั้นยังมีคลาส บี ซี สอง หญิงค่ะ สัตนันท์พรหมสิริ บี ซี สาม ชาย อัครเดชชูชื่นกลิ่น บี ซี สาม หญิง และดามณีกล้าหาญรวมถึง บี ซี สี่ ชาย พรโชคลาภเย็นกับสุภโชคขวัญโภค และ บี ซี สี่ หญิง นวลจันทร์พลศิลา เดี๋ยวเราไปฟังเสียงความพร้อมของนักกีฬาไทยเราวรวุฒิแสงอัมพากันค่ะ
สำหรับรายการนี้นะครับที่จะแข่งขึ้นที่พัทยานะครับชิงแชมป์เอเชียโอเชียเนียนะครับสำหรับผมและเพื่อนในทีมนะครับมีความพร้อมค่อนข้างที่จะ สูงเลยครับพร้อมแล้วเพราะเป็นรายการที่แข่งในบ้านเราด้วยครับผมก็อยากแบบทำผลงานออกมาให้ดีเพื่อแฟนกีฬาชาวไทยครับ
สิบหกชาติที่เข้าแข่งขันนะครับมีชาติไหนที่เราแบบเอ่อค่อนข้างแบบเอ่อน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมครับ
สำหรับรายการนี้นะครับสิบหกชาติตัวท็อปๆของระดับโลกอยู่ที่นี่หมดเลยครับมันไม่ต่างจากพาราลิมปิกเลยครับ คือแบบอย่างอินโดครับที่ชิงกับผมที่ปารีสก็ก็มาครับมัน ตัวท็อปๆส่วนมากก็อยู่ที่ทวีปเอเชียหมดเลยรายการนี้เป็นรายการที่ค่อนข้างที่จะแบบ เป็นรายการที่กดดันสำหรับผมเหมือนกันแต่ผมก็จะทำออกมาให้ดีครับผม
สำหรับบอคเซียชิงแชมป์เอเชีย รายการพัทยา World Boccia Asia and Oceania Regional Championship จะแข่งขันย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่โรงแรม Royal Cliff Beach พัทยาจังหวัดชลบุรี วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ ใครที่สนใจอยากจะไปเชียร์นักกีฬาไทยเรานะคะ ไปชมการแข่งขันได้แบบฟรีเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดหรือว่าใครที่สนใจก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี เอช เอ ไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ